สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า มื้อนี้กะนิรมนกะอยู่เฮือนนะจ้าลาป่วยจ้ะเพื่อนๆจ้าลาป่วย2 อาทิตย์จ้าปวดตรงหัวไหล่นี่พี่น้องปวดหัวไหล่มากๆเลยจ้ะปวดร้าวลงมาหาแขนเลยจ้ะไปหาหมอหมอกายภาพบำบัดจ้ะเพิ่นก็เลยให้วันหยุดมา2 อาทิตย์จ้ะพี่น้องจ้า นิรมนอยู่แต่ในเฮือนอะไรนิรมนก็เลยอุดอู้จ้ะเพื่อนๆ นิรมนก็เลยสิพาพี่น้องย่างออกกำลังกายนำกันนะจ้ะย่างออกรอบๆแถวหมู่บ้านใกล้ๆบ้านนิรมนนะเพื่อนๆจ้า อันนิรมนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นิรมนบุษรุ Channel นี่ด้วยจ้าเพื่อนๆจ้า หมู่เก่าหมู่ใหม่กะเขียนคอมเมนต์เอาไว้เลยนะจ้าเดี๋ยวนิรมนทยอยไปหาจ้าไป บางช่วงก็อาจจะไปช้าเนี่ยอาจจะไปช้าหน่อยนะคะ บางช่วงนะจ๊ะ ก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าถ้าคนใดที่นิรมนผิดพลาดประการใดหรือตกหล่นประการใดนิรมนก็ขอกราบขอโทษขออภัยมาณที่นี่เด้อจ้าเพื่อนๆจ้ามาใหม่จ้าเดี๋ยวนิรมนสิไปหาจ้าเขียนคอมเมนต์เอาไว้เลยจ้า จะทยอยไปหาเด้อจ้าเพื่อนใหม่ก็ได้ อาจจะเป็น2 มื้อหรือ3 มื้อเด้อจ้าเดี๋ยวนิรมนไปหาจ้า ไปจ้าเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะจ้าวิวบรรยากาศรอบๆที่นิรมนออกมาย่างออกกำลังกายจ้าเพื่อนๆจ้า ยกแขนซื่อๆก็เสียวป้าป้าเพื่อนๆเอ้ย มาจ้าไปติดตามกันจ้าไปด้วยกันนะคะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆบ่ได้เอาถุงมือมา <laughs> งามงามหลายงามหลาย งามหลาย ลื่นถนนลื่นพี่น้องลื่นแห้งเลยแท้เนี่ย มันเป็น แบบสเก็ตน้ำแข็งนะจ๊ะ ตาลาย ไปจ้ะเดี๋ยวเราไปต่อกันจ้ะเดี๋ยวนี้เรามันจะพาย่างไปพูนเพื่อนๆจ้ะ ลอดใต้ถ้ำไปจ้ะ ไปกันจ้ะไปติดตามกันนะจ้า มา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 ตามนิรมนมาจ้าเพื่อนๆจ้า นกเป็ดกำลังเล่นน้ำจ้ะนกหลายหลายพี่น้อง นกเป็ดน้ำเยอะมาก ทางพุ่นก็มีจ้ะ ทางพุ่นก็มี เห็นมันมามันย่านไปละ นิรมนจะพาพี่น้องย่างไปตรงพุ้นเลยจ้ะ จะพาเพื่อนๆเดินไปตรงนู้นจ้ะ นิรมนเคยถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะจ้ะ เทื่อนึงจ้ะ ตรงนี้จ้ะ บรรยากาศตรงนี้ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันใกล้ๆแล้วจ้ะ ว่ามันเป็นจั่งใด ทีนี้ตรงนี้นกเป็ดน้ำไม่ค่อยมี ไปตรงนู้นหมดแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ อุ้ย น้ำแข็งพังลงมาจ้ะพุ่นน่ะ เทอ้าลงมา อันตรายแท้ๆนี่พี่น้องเอ้ย ได้ยินนำนิรมนบ่จ้ะ น้ำแข็ง ดีเขาเจ้าเฮ็ดตะข่ายไว้จ้ะ มาเดินกันจ้าเพื่อนๆ เย็นหนาวจ้ะ บ่ได้เอาถุงมือมา เฮ้ย บรรยากาศรอบๆ อยู่แต่บ้านมากๆ มันก็อุดอู้เนาะ ลาป่วยก็ปวดแขนแฮงจ้ะเพื่อนๆจ้า นิรมนปวดแขนมากๆ แค่จับโทรศัพท์นี่สั่นเลยจ้ะ นิรมนจับแค่อะไร จับเอาไว้เฉยๆอะ มันก็ปวดเขียวปั๊บๆเลยจ้ะ ไปเจ้าย่างออกกำลังกาย นิรมนตกใจ เขาก็มาถ่ายรูปคือกันกับนิรมนเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มาจ้ะ เดี๋ยวนิรมนจะกลับกล้องให้เบิ่งจ้ะ เราเดินลงไปตรงสะพานกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เย็นจ้ะ คนที่นี่เขาจะขยันกันมากเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เขาจะไปเดินออกกำลังกายกันจ้ะ ทั้งคนเก่า เอ้ย คนเฒ่า คนแก่ คนหนุ่ม งามเนาะจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย น้ำมูกไหล ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะ เราจะพาย่างไปตรงสะพานนะจ๊ะ เจ้าสร้างสะพานนี้เมื่อปี พ.ศ. นะจ๊ะ น้ำก็เป็นวุ้น เป็นน้ำแข็งนิดหน่อยจ้าวันนี้เพื่อนๆจ้า ตรงนี้นิรมนเคยมาถ่ายทำเทื่อนึงแล้วจ้ะ ช่วงซัมเมอร์จ้ะ ซัมเมอร์น้ำตรงนี้จะไม่มีเลยนะคะ มันจะแห้งไปหมดเลยจ้ะ เป็นน้ำแข็งเนาะ มื้อนี้ ช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะจ้ะ น้ำมันขึ้นจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่เลยจ้ะ ซัมเมอร์ก็พากันมานั่งตกปลา พวกคนที่มีลูกมีเต้าเพิ่นก็สิพาลูกเต้ามาย่าง มาตกปลา มานั่งปิกนิกอยู่แถวนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ตรงนู้นจะมีที่นั่งปิกนิกนะคะ เดี๋ยวนิรมนพาเดินไปค่ะ ตรงนี้จะเป็นโรงจอดเรือเพิ่นนะจ๊ะ เจ้าก็เก็บเรือขึ้นเห็นไหมจ๊ะ เรือจะอยู่ตรงนี้จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ เสียงจะดังเลยจ้ะ โทรศัพท์นิรมนเวลาผ่านกล้องไปมันจะคอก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 จ้ะเพื่อนๆ จ้ะ น้ำทะเลก็เป็นวุ้นเป็นวุ้นแบบนี้เลยจ้า น้ำทะเลเป็นวุ้นเป็นวุ้นเลยจ้ะ ใครอยากกินเบียร์แช่เย็นก็บ่ยากเลยจ้ะ เอาลงไปจุ่มมันก็เย็นเลยจ้ะเพื่อนๆ จ้า เอาเบียร์ลงไปแช่น้ำก็แข็งเย็นเลยจ้า ไม่ต้องแช่ตู้เย็นให้เหนื่อยเลยจ้ะ ไปกันจ้ะ ไปต่อ ไปต่อ ลื่น ไปเร็วบ่ได้พี่น้อง ไปไวมากไม่ได้ มันลื่นมากๆ เลยจ้ะ ลื่นแฮงขนาดเลยเพื่อนๆ จ้า ลื่นลื่น โอ้ย อย่าล้มเหมือนก้นจ้ำเบ้าซะเด้อ อย่าล้มนะจ๊ะ อย่าล้มนะจ๊ะ อย่าก้นจ้ำเบ้านะจ๊ะ จ้ะ บรรยากาศวิวทิวทัศน์นะจ๊ะ น้ำทะเล แค่นี้เรามันผ่านกล้องมา น้ำทะเลนะจ๊ะ ทางฝั่งนี้จ้ะ น้ำทะเลฝั่งนี้ มันก็จะไหลมา ไหลมาทางนี้เนาะจ้ะ เพื่อนๆ จ้ะ เออ ตาลายบ่เนาะ ก็จะไหลลงไปตามซอกตามซอยจังซี่ละจ้ะ จะไหลไปตามซอกตามซอยบ่ เจอเพื่อนพ่อใหญ่ที่ทำงานจ้ะ ห้องแล็บนำกันจ้ะ เพิ่นเกษียณแล้วจ้ะ ท่านนี้เกษียณแล้วจ้า จ้ะ ซัมเมอร์เพิ่นก็สิพาเด็กน้อยมาเฮ็ดปิกนิกปิ้งย่างตรงนี้แหละจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่นั่งเล่นนั่งพักนั่งเซาได้จ้ะ จ้ะ ไปจ้ะ นี่พระเจ้าก็จะมาปิ้งย่างนี่จ้า เพื่อนจ้า เราก็สิมาปิ้งย่างเล่นน้ำทะเลตรงนี้แหละจ้ะ ช่วงซัมเมอร์จ้ะเพื่อนๆ จ้า จ้ะ มานั่งตกปลา มานั่งเล่นกิจกรรม เพิ่นสิพาเด็กน้อยอนุบาลมาเล่นกิจกรรมอยู่ตรงนี้แหละจ้ะ แถว Sauda เชิญนะจ๊ะ ติดกันกับ อันนั้นจะเป็น Sauda หมู่บ้านที่นิรมนอยู่นะจ๊ะ ตรงนู้นจ้ะ มาปิกนิกปิกนึกกันได้ด้วยจ้า ไม่ว่าหน้าหนาวหน้าร้อนนะจ๊ะ มีเฮ็ดกิจกรรมได้จ้ะตรงนี้จ้ะ ตรงนี้กะซัมเมอร์กะน้ำทะเลกะสิลงจ้ะเพื่อนๆ จ้า ตรงนี้เขาก็จะพาเด็กๆ มาเล่นน้ำเล่นทะเล มากินลมชมวิวตรงนี้แหละจ้ะ บรรยากาศสวยงาม มันก็ปิ้งย่างได้เลยจ้ะ เป็นของสาธารณะจ้ะ เพิ่นทำขึ้นมา นี่ก็เป็นเตาเผาได้จ้ะ ตกปลาขึ้นมาก็ปิ้งย่าง <laughs> ปิ้งย่างได้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ จ้ะ ด้านบนที่ถ้ำที่นิรมนย่างมาเมื่อกี้นะจ๊ะ ที่ในถ้ำนะจ๊ะ ด้านบนก็จะเป็นบ้านคนแบบนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้า จ้ะ สวยงามปะจ้ะ น้ำแข็งเอลง หักพังลงมา โอเคจ้ะเพื่อนๆ จ้า นิรมนก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้ะเพื่อนๆ จ้า ขอฝากคลิปเดินออกกำลังกายรอบๆ Sauda กับ Sauda เชิญไว้เท่านี้ก่อนเด้อจ้ะ บ่ไหวแล้วหนาวจ้ะเพื่อนๆ จ้า ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า หมู่เก่าหมู่ใหม่ที่เข้ามาติดตามมารับชมจ้ะ เขียนคอมเมนต์ไว้เลยจ้ะ เดี๋ยวนิรมนสิทยอยไปหาเด้อจ้ะ หมู่ใหม่ก็อาจสิไปช้าหน่อยเด้อจ้ะ แต่สิไปจ้า เขียนคอมเมนต์ไว้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้า โอเคจ้ะ บ่ไหวแล้ว เว้าก็ตะกึกตะกักแล้วพี่น้อง หนาว เฮ้ย